สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ วันนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนูตำกระท้อนหรือตำหมักตองบ้านเฮาเนาะครับ ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ บ่าวอีสานกะสิสับกระท้อนก่อนเนาะครับ หรือยำกระท้อนนะครับ เฮาก็สิสับๆให้ทั่วลูกเลยเนาะครับ แล้วก็เอาลงครกไปตำเลยเนาะครับ สับกระท้อนเสร็จแล้วเฮาก็สิมาตำพริกเนาะครับ พริกก็ค่อนข้างหลายนิดนึงเนาะครับ รสจัดๆแหน่จักหน่อยเนาะครับ แก้ง่วงตอนบ่ายๆ เฮาตำพริกละเอียดแล้ว เฮาก็ใส่กระท้อนลงไปตำเลยเนาะครับ ตำมันลูกเลยเนาะครับ เราก็จะตำกระท้อนทั้งลูกเลยนะครับ ใส่เม็ดกระท้อนลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันจะติดตรงที่เม็ดกระท้อนนะครับ มันอร่อยตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทุกท่านก็น่าจะเคยนะครับ ตำกระท้อนใส่ทั้งเม็ดนะครับ ตำกระท้อนละเอียดแล้วเราก็จะมาปรุงเลยนะครับ เราก็จะใส่ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลนะครับ ตัดเปรี้ยวนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆนะครับ ดูสีน้ำปลาร้าสิครับ เป็นตานัวบ่พี่น้อง น้ำปลาร้าเป็นตานัวบ่ เบิ่งน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่ไปสองช้อนเนาะครับ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว เราก็สิมายอกยอกๆเนาะครับ ยอกกระท้อนนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เราก็สิมายอกๆเนาะครับ ครกอาจสิเต้นแหน่จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าบ่าวอีสานเอาผ้ารองเนาะครับ มันก็เลยโยกเนาะครับ ถ้าบ่รองผ้าก้นครกมันก็สิดังไปห้องอื่นเนาะครับ เขาก็สิด่าเอาเนาะครับ ก็เลยต้องเอาผ้ารองเนาะครับ ตอนนี้ก็ตำกระท้อนเราก็เสร็จแล้วเนาะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเนาะครับ เป็นจั่งใดน้อครับ ยั่วน้ำลายบ่ ถ้ามักเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ มาเด้อมากินตำกระท้อนหรือตำมักต้องบ้านบ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านบ่าวอีสานไกลถิ่นหน้านี้ก็ต้องตำใส่กะปูน้อยเนาะครับ อีปูน้อย ลงไปนำเนาะครับ มันจั่งแซ่บเนาะครับ ก็บ้านใดใส่อีปูนำก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ ถ้าบ้านใดทางใดตำใส่อีปูนานำ ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ กินคือกันบ่ สุดท้ายแล้วบ่าวอีสานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ